นี่นะชอบพริกนี่นะ ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวเต็มๆเลยนะ อื้อหือ ชอบพริก ราด อร่อยนะผมชอบร้านนี้ บทเชฟวันนี่ครับจัดเต็มเหมือนเดิมครับ แซ่บครับ อื้อหือ เยี่ยม มีผักดอง ผักดองไปด้วย อื้อหือ เข้ากัน เข้ากันครับ เอาเป็นหนังเลยนี่ <coughs> สดน้ำมาแล้ว นี่ครับเป็นยังไง แล้วก็เด็ดแน่นอน อืม เด็ดมาก เยี่ยมครับ